โยทุกคนสวัสดีครับ วันนี้เราก็ กลับมาเปิดกาชากันอีกแหละ ซึ่งบอกเลยว่าวันนี้เราจะไม่ได้เปิดไอตัวเดิมแล้ว Angel Wing X คือเราพอแล้ว เรารู้แล้วว่าแม่ง ไม่สามารถพาเรารวยได้จริง วันนี้เราจะมาเปิดเป็น Old Hat Box แทนนะฮะ ซึ่งไอ Old Hat Box เนี่ยมันมีสิทธิ์ได้สิ่งที่เรียกว่าหมวกเป็นหมวกประดับหัวนะฮะ ซึ่งในหมวกประดับหัวเนี่ยมันจะมีให้เอฟเฟกต์ต่างกัน ซึ่งถ้าเราอยากคืนทุนจริงๆ เราต้องได้หมวกที่ชื่อว่าหมวกเอ็ดก้านะฮะ เป็นหมวกเสือ เจ้าสิ่งนี้แหละทำให้เราคืนทุนได้ หรือหมวกอีกหมวกหนึ่งคือหมวกชื่อหมวกว่าหมวกไลเวิร์ดไอ้เจ้าหมวกตัวนี้ก็ทำให้เราคืนทุนได้เหมือนกัน ซึ่งวันนี้เรามาเปิดได้แค่10กล่อง1,000 บาท 10กล่อง1,000 บาท มีเท่านี้นะฮะ ซึ่งเสียตังค์แล้วด้วย แล้วเราพร้อมที่จะเสี่ยงกันไหม แล้วเราบอกฉันเรากดไปหนึ่งที มาแล้ว 10 กล่อง ซึ่ง 10 กล่องเนี้ยเรา เปิดปุ๊บเรายังเนี่ยเราเปิดมาเราจะยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรเราได้ hat มาหนึ่งอันละ แล้วเราเปิดรัวๆเลย headgear ควยกักจัดอุ้ยได้ mask mask นี่มีสิทธิ์ได้ปากดูดปากดูดก็ขายได้นิดหน่อย hat hat เยอะเกินไปแล้วโอ้ headgear นี่กักเลยอุ้ย mask mask นี่ ไม่รู้เหมือนกัน hat headgear cap mask อ่ะนี่มาปุ๊บมันจะมาอยู่ในช่องนี้ เราจะมี ไอ้พวกเนี้ยขึ้นมาใช่ไหมเรายังไม่รู้ว่าเราได้อะไร เราต้องใช้ไอ้เจ้าแว่นขยายตัวเนี้ย ส่องปุ๊บ นี่เรากดปุ๊บอ้าวฉัดนั่งอยู่ก็ไปได้ด้วยเรื่องมากด้วย เป็นหลักแล้ว F7 ไป เราเปิด headgear ก่อนเพราะมันมีชิ้นเดียว เปิดมับ ได้อะไรครับ ได้ไดเดม ไอ้เจ้านี่ผมรู้สึกว่าขายได้นะ แต่แบบไม่รู้คืนทุนหรือเปล่า แต่ก็มีตลาดไม่น่าคืนนะจะถูกๆอยู่ ช่างมันครับ ไปต่อฮะ เราเปิดอะไรที่มันเหมือนheadgear อันหนึ่งเปิดเป็นหมวกราศีฮะ เอเลียสคราว luck +2ถามว่าดีไหม critical ขึ้นอีก 5%อาจจะมีคนซื้ออาจจะใช้คำว่าอาจจะ เราไปกันต่อไอสัตว์เหลืออะไร นี่แมสผมว่ามันเป็นอันสุดท้าย เปิดไอที่เยอะๆก่อนนะ hat ไปปึ๊บ <laughs> ไอ บวกแอนเจลิงวันฟลายด้วยไอสัตว์แอนเจลิงวันฟลายฮัลโหล luck +2 dex +1โอ้โห มีคนต้องการปะวะไม่รู้ไปต่อ hat หมวกพิซซ่า ไอสัตว์ provoke level 1ไอ โอ้โห ชอบว่ะ กูอยากชอบ ไปต่อ hat เฮ้ยอลิตดอดีปะวะ เพิ่ม damage 10%ต่อ monster ประเภทมนุษย์ ไม่รู้ฮะน่าจะมีราคา ซึ่งอาจจะขายได้อาจจะใช้คำว่าอาจจะไปต่อ หมดแล้ว เรามาเปิดที่ headgear อันนี้ วิหมวกเลดเดวิลูชิซึ่งบอกเลยว่า ไม่น่าขายได้ไม่รู้ผมไม่แน่ใจในเรื่องราคาเหลืออีก4อันมาปุ๊บไอ้เหี้ย 1,000 บาทกูเหลือแค่4อันฮัลโหลไปแคปไปน้องรัก เฮ้ยหมวกแมว แมวอะไรวะเนี่ยหมวกที่เอาแบบให้เหมือนกับไวโรสแมวที่มีชื่อเสียงทางด้านความเร็วไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยเอ้ย SPD บวก 3% นะถ้าน่าจะขายพวกแอดกับเรนเจอร์สายหมาได้นะน่าจะนะนี่หากสวมใส่คู่กับ Fish in Mouth ครับมีโอกาสไล่กรีดแต่แม่งน้อยโอกาสน้อยมากไปแมส โอ้โห อันนี้หนักเลยอันนี้คือแตก แมสอีกอันโอ้โหอะไรอะอะไรอะโคตรกาก AG บวก1ขอคล้ายๆกระดาษอะไรอะอะไรอะ อะไรอะ อะไรอะไรอะไร ไปแมสอันสุดท้าย ขอคืนทุนเถอะพ่อ ผมขอคืนทุนเถอะพ่อพ่อพ่อโอ้โหมาเอาอิฟรีตหน้ากากของอิฟรีตเพิ่มพลังโจมตีแต่เห็นอันนี้คนก็ใช้กันเยอะนะ มีโอกาสไล่ skill Fireball ด้วยแล้วก็ไล่ skill Meteor เหมือนต้องซึ่งผมไม่รู้ว่าราคาพวกนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะลองไปประกาศขายดูแต่ก็น่าจะมีราคาบางส่วนขายได้บางส่วนบางชิ้นนะฮะรู้สึกว่า ความเกลือถ้าเทียบกับไอ้ไข่อันที่แล้วอะน้อยกว่านิดหน่อยเพราะรู้สึกแบบไม่ค่อยขาดทุนแต่ก็ขาดทุนนะแต่รู้สึก เรามีของจับต้องอะไอ้เหี้ยอันนั้นคือแบบไอ้เหี้ยจับต้องอะไรไม่ได้เลยอะแบบเศร้าอะแต่ก็ช่างมันฮะก็ถือว่าดีแล้วขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับขอบคุณครับเจอกันครับทุกคนบาย